มานะ
ตรงนี้ตรงนี้
เมื่อกี้คุณพาใครมานะ
ตรงนี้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 เลยครับกล้องอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับทางนี้อย่างนี้อย่างนี้
แรกให้มันด้วยนับให้มันด้วยแต่มันโกงนะ
มือขวาเดี๋ยวผมนับเองผมนับเอง
พวกเรา
มือขวามือขวา
มือขวา
ผู้สื่อข่าวมากันเต็มเร็วสำนักไหนบ้างครับเนี่ย
ก้มต่ำๆ
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหมครับ
มือชี้ยืนที่ถึงพื้นพี่ผมขอช่วยประคองอีกคนดิ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ล้มเลยเอาไม่อยู่นะ30 ทีห้ามหยุดนะหมุนเลยเอาเริ่ม
เอานับไปด้วย
1 2 3เฮ้ยก้มพี่เคนพี่เคนมาแล้วพี่เคนอยู่ข้างนู้น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอีก
ไม่โดนไม่โดน
7
โดนพี่7พี่เคน
7
เก้าเก้าแล้วเก้า
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ยคุณจิ้มอันนี้ไว้
จิ้มไว้
กระดาษไว้เอาใหม่กระดาษไว้จิ้มกระดาษไว้
เอาใหม่เลยเหรอโอ้โหเก้าแล้วเก้าแล้ว
เอาใหม่ดิเฮ้ย
เก้าแล้วเก้าแล้วเฮ้ยอย่าหยุดดิอย่าหยุด
อย่าให้กระดาษลอยดิอย่าหยุดเฮ้ยหยุดเริ่มใหม่หยุดเริ่มใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หยุดเริ่มใหม่เลยนะ
พร้อมยาวเลยหนึ่ง
เฮ้ยเอากระดาษที่พื้นดิ
มือต้องต่ำ
สอง
เลยกระดาษวางไว้เลย
สาม
กระดาษเอามือจิ้มที่กระดาษ
3
4
4
5
5
6
6 6 6
8 9 10พี่เก11
เฮ้ยอย่าหยุดหยุดเริ่มใหม่นะ
12 13 14 15 16 17ยืนพี่เคนบอก
เฮ้ยเริ่มใหม่นะเฮ้ยไม่ได้
ยืนให้ตรงยืนให้ตรง
ยืนให้ตรงนะ
ยืนให้ตรงเฮ้ยยืนให้ตรงเอา17แล้วครับมาแล้วจะหมดแล้ว
เร็วเร็ว
17แล้ว18 18 19
19
20
21
21
22
22อ่ะ23 24
25
26ตามอีกตามอีก27 28 29อีกที
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
ยืน
ยืนหันหน้าเข้ากล้องด้วย
เดินเดินเดิน
เฮ้ยยืนนี่กันดิ
เฮ้ยโอ้โหยืนได้ว่ะสุดยอดสุดยอดเฮ้ยเก๋าอ่ะยอดยืนได้
ใหม่บิ๊กไบค์ลาดลีครับ
ได้ว่ะยืนได้เนี่ย
รอดูในเฟซบุ๊กเลยเฮ้ยมึงบอกว่ามึงพาใครมานะในเฟซบุ๊กอะเอาใหม่ดิ
แย่เลยนั่งก่อนนั่งก่อน
ยืนได้ว่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเอ้ยส่งสายตาแล้วไม่ได้เลยอ่ะ
ใหม่บิ๊กไบค์ราชบุรีสุดยอดสุดยอด
ฝั่งจิงหรีด
มีความรู้สึกไงบ้าง จะอ้วกไหมอายมากเลยครับ
เร็วเร็วเร็วสัมภาษณ์รอแล้ว
รู้สึกว่ากูพลาดเมื่อคืนทำภารกิจให้สำเร็จก็จบแล้วเด้งเหรอ มาเคลียร์โต๊ะมาเคลียร์โต๊ะ
สนุกมากครับพี่
น้องครับ น้องครับ
ทริปหน้าเจอกัน
ไม่ต้องห่วงพี่